สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกัน เจาะลึกเรื่องสมุนไพรไทยตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากครับไพล
สวัสดีค่ะ
ครับ หลายคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องสรรพคุณแก้ปวดเมื่อยของไพลนะครับ โดยเฉพาะแบบปวดกล้ามเนื้อ ปวดข้ออะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ
ที่มาจากการทำงานหนักๆ หรือบางทีนั่งผิดท่าไปนานๆ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็มาจากบทความที่เขาศึกษาเรื่องนี้โดยตรงเลย
ค่ะ ก็น่าสนใจมากค่ะ
เราจะมาดูกันครับว่า เอ๊ะไพลเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมีสารอะไรข้างในที่แบบช่วยลดปวดได้จริงอย่างที่ว่า แล้ววิธีใช้ข้อควรระวังเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆ เรื่องอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อข้อต่อที่ว่าเกิดจากการใช้งานซ้ำๆ หรืออยู่ในท่าที่ไม่ค่อยเหมาะสมนานๆ นี่ เป็นปัญหาที่เจอบ่อยมากเลยนะคะ ในชีวิตประจำวัน
ครับผม
แล้วในทางการแพทย์แผนไทยเราเนี่ยไพลก็ถือเป็นสมุนไพรตัวหลักๆ ตัวหนึ่งเลยที่เขาแนะนำกันมานานแล้วค่ะสำหรับอาการแบบนี้
พอพูดถึงแพทย์แผนไทย บางทีเราก็นึกถึงภูมิปัญญาเก่าแก่ใช่ไหมครับ แต่ว่าที่น่าสนใจมากๆ คือ ข้อมูลนี้เหมือนจะชี้ว่ามันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ รองรับด้วย ว่าไพลมันทำงานกับร่างกายเรายังไง
ถูกต้องเลยค่ะนี้น่าสนใจมาก คือผลการศึกษาที่ระบุในเอกสารนี้นะคะ เขาพบว่าในไพลเนี่ยมีสารสำคัญอยู่ 2 กลุ่มหลักๆ เลยที่ออกฤทธิ์
ครับสองกลุ่ม
ค่ะ กลุ่มแรกคือกลุ่มสาร phenylbutanoids หรือ phenylbutanoids นะคะ
ฟินิลบิวทาวนอย
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มคือพวกสารจากน้ำมันหอมระเหย
อ๋อ น้ำมันหอมระเหยก็มีส่วนด้วย
ค่ะ ซึ่งสารสองกลุ่มนี้แหละค่ะ ที่มีบทบาทสำคัญมากๆ ในการไปช่วยลดการอักเสบ
ลดการอักเสบ
ใช่ค่ะ ซึ่งการอักเสบเนี่ยมันเป็นต้นเหตุหลักๆ เลยของอาการปวด พอลดอักเสบได้อาการปวดมันก็จะดีขึ้นตามมาค่ะ
โห พอรู้ว่ามีสารออกฤทธิ์ทางวิทยาศาสตร์แบบนี้ มันยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีกนะครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าไม่ใช่แค่ ความเชื่อที่บอกต่อๆกันมา แต่ว่ามันมีกลไกจริง ๆ ของมันอยู่
มีกลไกชัดเจนค่ะ
ถ้าจะให้ลองนึกภาพเหมือนกับว่า สารพวกนี้เป็นทีมเข้าไปช่วยแบบลดความร้อน ลดอาการบวมตรงจุดที่มันอักเสบที่มันปวด ทำให้มันบรรเทาลง แบบนั้นหรือเปล่าครับ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพดีมากเลยค่ะ หลักการก็ประมาณนั้นเลยค่ะ
ครับ
คือมันเข้าไปจัดการที่ตัวกระบวนการอักเสบโดยตรง ทำให้ลดทั้งอาการบวม แดง ร้อน แล้วก็อาการปวดที่ตามมาด้วยค่ะ
ฟังดูมีหลักการดีจังเลยครับ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะใช้ไพลในรูปแบบที่เป็นครีม เพื่อให้ได้ผลดีที่สุดเนี่ย ข้อมูลที่เขาแนะนำวิธีใช้ไว้ยังไงบ้างครับ
อ๋อ สำหรับรูปแบบครีมนะคะ ข้อแนะนำค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยค่ะ ไม่ซับซ้อน
ครับ
คือเขาแนะนำให้ทาครีมไพลบางๆนะคะ ไม่ต้องหนามาก ทาตรงบริเวณที่มีอาการปวด
ทาบางๆ เฉพาะที่ปวด
ใช่ค่ะ แล้วก็ความถี่ก็ประมาณวันละ 2-3 ครั้งค่ะ
วันละ 2-3 ครั้ง โอเค ฟังดูง่าย ทำได้ไม่ยากนะครับ
ไม่ยากค่ะ
แต่ทีนี้เรื่องความปลอดภัยก็น่าจะเป็นเรื่องสำคัญมากๆเหมือนกัน มีข้อควรระวังอะไรที่ต้องแบบเน้นย้ำเป็นพิเศษไหมครับ จากข้อมูลที่เราดูมา
มีค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยต้องระวังเลยนะคะ
ครับ
คือข้อมูลเน้นเลยว่าต้องหลีกเลี่ยงการทาครีมไพลในบริเวณที่เป็นเนื้อเยื่ออ่อน
เนื้อเยื่ออ่อนเช่น
อย่างเช่นผิวหนังบริเวณรอบดวงตาหรือว่าริมฝีปากอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็ที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ ห้ามทาลงบนผิวหนังตรงที่มีบาดแผลเปิด หรือว่ามีรอยถลอก
อ๋อ เพราะมันอาจจะแสบหรือระคายเคืองได้
ใช่ค่ะ อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ง่ายกว่าผิวหนังปกติค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนเลย คือต้องระวังเป็นพิเศษตรงบริเวณที่ผิวเบาบาง หรือว่ามีแผลอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
งั้นสรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่นะครับ ก็คือว่าไพลเนี่ยเป็นสมุนไพรแผนไทยที่จริง ๆ แล้วมีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับด้วย
ค่ะ
ในการช่วยลดอาการปวดลดการอักเสบของกล้ามเนื้อ และก็ข้อต่อต่างๆ โดยอาศัยสารสำคัญคือฟีนิลบิวตานอยด์กับพวกน้ำมันหอมระเหย
ใช่ค่ะสองกลุ่มหลัก
ครับ และวิธีใช้ก็คือถ้าเป็นครีม ก็ทาเฉพาะที่วันละ 2-3 ครั้ง
ๆทาบางๆนะคะ
ทาบางๆ ใช่ครับ แต่ก็ต้องระวังมากๆ ห้ามทาตรงเนื้อเยื่ออ่อน รอบดวงตา ริมฝีปาก หรือตรงที่มีแผลเปิด
ใช่เลยค่ะ ต้องระวังจุดนั้นเป็นพิเศษ
ครับผม ซึ่งพอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็คือการเอาคุณสมบัติจากธรรมชาติมาใช้ เพื่อบรรเทาอาการเจ็บป่วยอย่างตรงจุด
ค่ะ ซึ่งพอมองในมุมนี้ก็น่าสนใจนะคะว่า จริง ๆ แล้วภูมิปัญญาไทยเราเนี่ยนอกจากไพลแล้ว
ครับ
มันน่าจะมีสมุนไพรตัวอื่น ๆ อีกหรือเปล่าที่มีหลักการทำงานคล้ายๆกันแบบนี้ คือใช้สารจากธรรมชาติเพื่อดูแลสุขภาพ แล้วก็มีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์มารองรับ มายืนยันสรรพคุณในลักษณะนี้อีกบ้าง
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อยอดมากๆเลยนะครับว่าไพลนี่เป็นแค่หนึ่งในตัวอย่าง หรือว่าจริง ๆ แล้วเรายังมีขุมทรัพย์ทางสมุนไพรอีกเยอะแยะเลย ที่รอให้เราไปค้นพบ ไปทำความเข้าใจกลไกของมันในเชิงลึกต่อไปได้อีก
น่าจะมีอีกเยอะเลยค่ะที่รอการศึกษาเพิ่มเติมค่ะ